สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่ตลาดนีออนค่ะ ตลาดนีออนนะคะ ตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะ ตึก 18 ชั้น อันนี้ตึก 25 ชั้น แล้วก็อันนั้นนะคะเกนติ้งสกาย เดี๋ยวเกดจะพาเข้าไปดูของกินกันค่ะ เพราะว่าตลาดนี้เขาขายเฉพาะของกินเลย เมื่อกี้เกดเดินเข้าไปรอบหนึ่งแหละ เดี๋ยวพาไปดู เริ่มจากร้านผลไม้เลย ของกินเยอะมาก เขาขายอะไรนะ ร้านไหนมีคนเยอะไหมนะ มีซูชิด้วยค่ะ ซูชิก็น่ากิน เฮ้ย มีแต่ของน่ากินเลยเนาะ เขามีซาชิมิด้วยเด้อเนี่ย ซาชิมิ อ๋อ อุ๊ยขออภัย เมื่อกี้บอกว่ามีแต่ของกินมองไปเห็นเสื้อผ้าแล้วค่ะ อ๋อ เขาก็มีเสื้อผ้าอยู่ล็อกข้างหลัง นี่เมื่อกี้เกดเข้ามารอบหนึ่งละ แล้วเกดก็ สั่งลูกชิ้นไว้ที่ร้านนั้น เกดเห็นเขาน่ากินมากเลยค่ะ เกดก็เลย ซื้อที่อยากกินก็เพราะเนี่ย น้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มดูแซ่บมากเลยค่ะ ก็มีอะไรนะ อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยอยากเห็นค่ะ อันนี้คือ อ๋อ เขาก็จะราดน้ำจิ้ม มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นแหล่งชุมชน เพราะว่ามีตึกสำนักงานออฟฟิศอะเยอะ พนักงานก็จะเยอะ ขายของกินอะไรก็หมดค่ะ ของให้อร่อยยังไงก็หมดแน่นอน ขายดีแน่นอน ขอแวะซอยนี้หน่อยนะ ส้มตำค่ะ ขนมจีน ขนมจีนน่ากินไหมนั่นอะไรคะ
อยากกินอันเนี้ย
ยำขนมจีนไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสาน
อันนี้เม็ดละเท่าไหร่คะ
แม่ผัด ตกเม็ดละ2 บาทครับ
เม็ดละ2 บาท อ๋อ แล้วก็ขายเป็นชุดแบบนั้น อย่างนี้เท่าไหร่อะคะ
ใช่ 50 บาทครับ
50 บาทอ่ะ
เม็ดละ2 บาท
ไปแอบดูของเราก่อนนะว่าเสร็จหรือยัง อ๋อ นี่ของเกด อันนี้เขาไม้ละ50 บาท อันนี้ไม้เท่าไหร่นะ
ค่ะ 10 บาทจ้า
10 บาทอะคะ แล้วตัวนี้อะคะ
80 บาทค่ะ
80 บาท อันนี้ของเกดค่ะทุกคนเขาว่าราดน้ำจิ้มแล้วอะน่ากินมากเลย
ใส่ถุงไหมคะ
ใส่ถุงค่ะ ตอนนี้ได้กินฟรีแล้วค่ะ จากร้านนี้ค่ะ
ค่ะ
ออกุลเจริญ เขาก็อยากให้ลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า ก็จะชิมตรงนี้เลยหน้าร้าน จะได้เห็นกันจะๆไปเลย แต่ว่าน้ำจิ้มเขาน่ากินมากเลยนะ โอ้ย น้ำจิ้มรสจัดมากเลย เหมาะสำหรับคนชอบเผ็ด แต่ว่าอร่อยรสชาติดี โอเค อันนี้เท่าไหร่อะคะกุ้งเนี่ย
กุ้งจานละ100ค่ะ
ค่ะ อันนี้เรียกว่าล็อกอะไรร้านอะไรนะ
อ๋อร้านปลาหมึกย่างเตาถ่านค่ะ
ร้านปลาหมึกย่างเตาถ่านมีเดลิเวอรี่ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะขายเฉพาะหน้าร้านก่อนนะคะ
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะคะทุกคน